อาชีสมา
หนูกลัวมันไม่หมดอ่ะ
ชีสแดงไป
ก็หนูไม่หมดหนูก็เอาออกหน่อยหนึ่งสิก็ใครจะเอารสไหนก็เอาเขย่าทีละหน่อยสิ
แป๊บนึงขอเอาขอคัดเอาออกก่อน
เออ โอเคมาไหนพี่ยุก็จะเขย่า
เออ
โอเค
มั่ง
นี่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้
ระวังไว้ตรงนี้
เอาเยอะไหม
เออเท่าไหร่ก็ได้นะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมหิวแล้วกินใหญ่แล้ว
อ่ะมาเขย่าเองเปล่า
ยุยุเผ็ด
ยุไรลูกเผ็ด
เผ็ดเผ็ดลูก
กลืน เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดลูกมาโย มาเขย่าแล้วพี่ยุจะเขย่าแล้ว
อยากชิมชิมได้แต่มันเอามือจับมันเผ็ด
อ่ะ เขย่าเดี๋ยว เอา เช็ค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 เร็วเลย
อยู่นิ่งๆดิ
อ่ะ
โอ้
โอ้โอเคใส่ถ้วย
โอ้โหโอ้
เอาไป ใส่ได้ไหม
พอเทใส่ถ้วยตามพี่ยุ
อ่ะพี่ยุ เอาของมา
ยุอยากชิมยุเอาช้อนมาตักดูชิม
ยุเอาของมาเอาของมาใส่อ่ะอ่ะใส่นี่ลูก โอเค เอาข้าวไหมโยโยข้าวไหมลูก
ผงบาร์บีคิว
โอ้โหเอาหมดเลยงั้นน่ะ
เอามา
แม่นะกินไหว แม่ เดี๋ยวตอนกลางวันตอนเที่ยงเดี๋ยวก็มากินอีกอะรู้อ่ะ รู้ไหมเนี่ย
อืมอืม
รู้ว่าผมรู้ว่าไม่
อืมอืม
เก้าโมงเราต้องเสร็จแล้วนะลูกเราออกเก้าโมงกินข้าวเสร็จอาบน้ำ
ไม่ไหน เนื้อเส้น
มา เอาไปนั้น
เฮ้ยอยู่นิ่ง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 ดูท่าดูท่าดูท่าโอ้โหลิงเขย่าให้ลิงเขย่าโอ้ยลิงเขย่าดีๆ
เยอะมาก
อย่างนี้อย่างเงี้ยงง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 โอ้ดูท่าดูท่าดูตูดดูตูดโอ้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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอออร่อยมันตรงท่าทางนี่เนี่ยเนาะโอ้โห
มาลูกมาโยเอาข้าวไหม
แน่นอนแน่นอนแน่นอนไป้าเตรียม
เอาครับ
นี่
กินกันดีกว่า
เดี๋ยวแม่ไปนู่นแล้ว
ไก่เขย่าครับวันนี้
ใส่ชาม
ใส่ชามเลย
เดี๋ยวนะคะ นี่ลง
ไม่อร่อย
อ่ะอ่ะ
ดูวุ่นวายนะครับวันนี้เราทำไก่เขย่ามันจะวุ่นวายหน่อยนะใช่ไหมโย
ไหนว่าหนังย่างแม่วางไว้ไหน
เอาแล้วเอาแล้วติดจานก็ไม่ได้นะครับทุกคน
ถึงจะจอยเลย
นี่อันนี้เป็นข้าวโพดเขย่าสำหรับวายุนะครับ
เปลี่ยน
อืม
เอา
ช้อนอยู่ตรงนู้นนะลูก
วาง
ไปกิน เอาอะไรอะไปไหน
โยช้อนอยู่ตรงนู้น
อ่าเรากลับมาดูเด็กแสบกำลังกินของเขย่า
อืมเอานี้
ฝีมือตัวเอง โอ้โหคำนิดเดียวนะคะ คำนิดเดียวอะ
มองไม่หมด
เอาไม่หมดแล้วก็ไปกินคำเล็กอย่างนั้นล่ะ เออดูพี่ยุนู่น <coughs> งับ งับ เอาปลากินด้วยกันได้นะ อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อือหือ อือหือดูโยกินค่อยๆเคี้ยวลูกคำโตเลย เอา งับอีกแล้วหวานไหมข้าวโพดอ่ะ หวานอร่อย หวานอร่อย ข้าวจานพนันกองพนันทุกคน งับ ถ้าเพื่อนๆอยากกินทำไปทำที่ไหนคะไปซื้ออะไรที่ไหนคะ
หมอ
ฮะ
เอาคนอยากครับผมครับไปซื้อที่ไทยฟู้ดครับ
โอ้
ทำไมครับ ไทยฟู้ดก็ได้ครับ
ก็ เออ
โลตัสก็ได้ครับ
โอเคครับ
ไปทุกที่ครับ
ครับ
ยกเว้นแค่อเมซอน
โม
กับเซเว่นนะครับ
โอเคโอเคครับ กินต่อกันดีกว่าเนาะ
ทำไทยด้วย
กินต่อเนาะอันนี้คือผงเขย่าฝีมือวายุวาโยใช่ไหม อ่าฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ ซองก็เป็นประมาณนี้
บุยบุย
บุยบุยบายบาย บุยบุยบายบาย
บุยบุยบายบายนี่นะครับดู
บุยลาบุบุย
ตาคนนั้นเขากินใหญ่เลยข้าวกินเยอะกว่าผู้ใหญ่แต่คนนี้คำบัลเลอร์เลยทุกคนฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยนะครับบ๊ายบาย